ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เจอกับผมนะครับกันท็อปนะครับกับช่อง Top Story Fishing แล้วนะครับ วันนี้นะครับ ได้จัดทริปตกกระพงนะครับ ที่มหาชัยนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะไปปล่อยตัวนักกีฬาของเรานะครับ ยังไงก็ฝากรับชมติดตามด้วยละกันครับ เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวนะครับ พร้อมแล้วตีเลย ตะโกนบอกท้ายบ่อด้วย เอาแล้วนะครับ หมายแรกครับขึ้นหลังคาไปแล้วหนึ่งนะครับ อุ้ยเอ้ยพี่โอโดนคนแรก <laughs> เอ้ย แล้วโอ้ยนู่นครับฝั่งนู้นก็โดนนะครับ เอาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย ใต้ช้าๆใต้ย่อนย่อนปล่อยเลยพอมันกินย่อนให้มันกลืนไปเลยปลามันดุ มันไม่ได้ระแวงเช้าปล่อยให้กลืนเลย เออ โอ้ยพี่เอ็มโดนแล้วเอาไอ้เหี้ยไปขึ้นหน้าประตูได้ไงวะ โอ้ยโดนครับ ไอ้มิ้นน้องมิ้นครับน้องมิ้นโดนนะครับน้องครับ วันนี้นะครับใครได้ปลาเล็กสุดนะครับ เล็กสุดนะ แจกกระติกหนึ่งใบ
ไม่เอาได้เปล่า
ไม่เอาได้เดี๋ยวทอนให้บาทหนึ่ง เอาละครับนภัสโดนนะครับนตุนเราเหมือนตีน้ำเปล่านะครับผม โอ้ยสวย ตัวใหญ่ด้วย นี่ครับคุณผู้ชมครับ น้ำเช้านะ พอโยนขึ้นมาไกลๆหน่อยเดี๋ยวก็ลงนู่น ตรงนู้นฝั่งนู้นโดนครับ ขึ้นครับ โอ้โหข้างหลังก็ขึ้นว่ะ รีบปั๊มเลยรีบปั๊มอย่าปั๊มอย่างเดียว หลักมันเยอะนะระวังตรงเนี้ย
ปั๊มเข้ามาเลย
สวยครับสวยครับสวยครับ
ปั๊มเข้ามาปั๊มเข้ามา ปั๊มเลย
หลุมนู้นยังไง
เอาเร็วๆทำอะไร
โอ้นภัสอยู่นี่เองผมก็ตามหาอยู่ไหนวะ เคนะต้องไปก่อนเลย โอ้เนี่ยพัดโดนอีกแล้วครับ นะตุ้นยังไงนะตุ้น
ไอ้ในป่า
ไม่นี่ไงโยนขึ้นมาดิ เอาแล้วครับนี่ครับ หน้าประตูนะครับเอ้ยครับบอกโอ้ยน้าชายโดนครับ น้าชายโดนนะครับ น้าชายโดนนะครับคุณผู้ชมครับ
บอลอย่าช้าเห็นก็ตีเลยตีเลย ไม่ต้องสนใจ
นี่ครับ เอาแล้วเอาแล้วมีแมวมาหนึ่งแล้ว ชั่วไปเลยเดี๋ยวเราไปดูหน้าประตูครับคุณผู้ชม โอ้เซียนโอเราไม่ธรรมดานะ พี่โอเกิดนะครับ โอ้โดนแล้วครับวิ่งแล้วครับทีนี้ <laughs> ทำเวลาหน่อย เอาเฮ้ยมันอยู่หน้าประตูจริงด้วย <laughs> ทำไมวันเทสมันไม่กินมันหน้าประตูอ่ะ <laughs> พี่โอกี่ตัว เฮ้ยเอาไว้เอาไว้ หลุดไปแล้วตัวเขาเนาะเอ็มนะเอ็ม นี่ครับหน้าประตูนะครับ วุ่นวายเลยนะครับ
สวยอ่ะ นี่เข้ามาเข้ามา
<laughs> หย่อนหย่อนหย่อนเอ้ยอะไร โอ้โหนู้นปั๊มกันยับเลยไปตรงอภัสปั๊มยับเลยปะ หัวมุมนะครับหัวนมยังขึ้นอยู่นะครับ หัวมุมยังขึ้นอยู่นะครับ ไปดูนะครับคุณผู้ชมครับ ประธานเอ็มเรานะครับ ประธานเอ็ม5ตัวแล้วนะครับ ตัวเลย
บอกแล้ว
เออมันนอนนี้เลยเหรอวะ
โอ้โหระวังเลย มีเชือกไหม
ไม่ได้เอาอะไรมาเลย
ไม่ใช่เชือกไหม
ไม่มีปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยลงปล่อยลงพื้นไปเลยนะ เออ นี่ครับ โดดดิ นี่ครับดูครับปลาประธานเอ็มนะครับ
กับกล้วยหวานเจี๊ยบ
ไม่ทิ้งหลุมเลยนะครับนี่เป็นไงเป็นไง อู้ยใหญ่ด้วย เสียดาย
ต้องส่งมา
โอ้เล่นเข็ดหมดแล้วนะเอ็มเล่นเข็ดหมดแล้วครับ นี่ครับไอ้ป่ามันอยู่แยกเฮ้ยปลาใครล้นน้ำแล้ว
ปลาผมเก็บนะแต่กระทั่งว่า
นี่นะครับปลาประธานเอ็มนะครับ
อยู่ตรงนี้
ไปกันอยู่3 คนแล้วเนี่ยจั่วให้โดนให้ได้ดิ
คลิประเบิดสิจ๊ะ
เอาระเบิดไปแล้วด้วยโอ้โหตายแล้ว โอ้ประธานเอ็มนะครับโลกอีกแล้วนะครับ
กงไอ้นี่หายหมดเลย อะไรวะกงกิ๊บ ครีม หายเกลี้ยง
ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูท้ายกลางบ่อบ้างนะ หัวมุมนะครับหุ้นขึ้นนะครับหัวนู้นหุ้นขึ้นนะครับโจกันยับเลยนะ <laughs> นี่ครับกลางบ่อนะครับ ตรงนู้นก็ตุ้มตามตุ้มตามเลยนะครับคุณผู้ชม เละเทะนะครับ
ถึงไหน
โอ้ป่าอ้วนดีว่ะ เนี่ยมันเป็นร่องครับมันกินอยู่ข้างๆนี่แหละ
กินไม่ไกล
ใช่ครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นร่องลึกครับ เพราะเราเลยไปนู่นแล้วมันเป็นดอนแล้ว วันเทสเนี่ยตรงปลายกิ่งมะขามเทศนะดีอยู่ริมตลิ่ง กี่ตัวนะฮะ
เดี๋ยว
โอ้โห
ตัวที่นาฐานที่เนี่ย
เหรอ เอากี่ตัว โอ้โหสวยไป โอ้ฝั่งนู้นยับว่ะ
หมุนยับเลย
โอ้ฝั่งนู้นยับเลย ยับจริง
ข้างนอกเลย
ข้างในไม่เอาเลยเหรอ
ไม่โดนเลยพี่
เอาแล้วไม่ยอมออกด้วย โอ้ใจเย็น มาดูท้ายบ่อกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับเดินเลาะมายาวเลยนะ กี่ตัวพี่ โอ้ยตัวสวยวางหลัง ข้างหลังใช้ได้เลยอ้วนตุ๊บเลย ข้างหน้าขึ้นดี <laughs> ข้างหน้าดี นี่ครับใช่ครับ ล้อตะลิ่งพี่นิก มันกินล้อตะลิ่งเนี่ยตรงน้ำเม้งหลุดไป 4-5 ตัวเลย ไม่ได้สักตัวมือ tester ผม
ที่หนึ่งกูก็ได้สองตัวเนี่ยเลาะ
ล้อข้างมันพี่ตีล้อข้างเลยมันฝั่งนี้มันอยู่ล้อ อ๋อยังได้ตัวอยู่เนาะ ไล่ไปก่อน นี่นะครับฝั่งท้ายบ่อนะครับ ก็ยังได้กันเรื่อยๆนะครับ ไม่ตูมเหมือนข้างหน้านะครับแต่ไซส์ครับมีไซส์นะครับไซส์ใหญ่ๆนะโลกว่าโลครึ่ง แล้วปิ๊กโดนยัง เราก็รู้หลุมนะแต่เราไม่ยอมเฝ้าหลุมไง <laughs> กี่ตัว3 ตัว มาปิ๊กนะครับ คนโสดทำอะไรก็ได้เขาบอก
เละแล้วครับ เดี๋ยวบ่ายไปอาบน้ำ
<laughs> สุดยอด ครับ มันอยู่ริมครับนี่ครับฝั่งนี้นะครับ มันว่ายล้อหากินเช้าๆมันไม่ไปไกลหรอก สวยโอ้สายดีด้วยนะ
โอ้ยไซส์ดีตัวนี้ไซส์ดีด้วย
รอดแล้วรอดแล้ว
จะมิดเลยอ่ะ
เห็นนะ
โอ้ยน้าใส่แว่นน้ามองเห็นน่ะ
ใช่ครับ โดนแล้วครับคุณผู้ชมครับอ้วนตุ๊บเลย
ใช่ไซส์ดีอยู่ไซส์ดีอยู่
อ้วนตุ๊บอ้วนตุ๊บ ตอนนี้ก็ลงเหยื่อสดกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับปล่อยเหยื่อสดแล้วนะ
มีวันจันทร์ด้วยเหรอ
ปลาไม่ค่อยขึ้นนะ
มันขึ้นศาล
ขึ้นเหยื่อปลอมไป
หลอนพี่
170 ตัวนะครับ
ใส่แว่นผมยังไม่เห็นเลย
อันนี้ก็เลยปล่อยให้เล่นกุ้งครับเป็นเหยื่อสดนะครับ วันนี้นะครับปลาเขาออยู่ หน้านี้ครับ ไม่ยอมออกเลยนะครับ
เอาเอ้ย
คนอื่นนี่น่าจะไม่รวยครับตรงนี้รวยกันเยอะนะครับบางคนก็15ตัวบางคนก็10ตัวนะครับ
ไงบ้างลูก
เดี๋ยวไปรอดูผลงานช่วงเย็นนะว่าใครได้เท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็เล่นเยอะสดกันละ นี่ครับมีลูกทิพย์โดนนะครับ หน้าประตูไอ้หน้านี่เลยครับ ระเบียงไม้นะครับ <laughs> หยดเข้าป่าไปแล้วพี่โอ ป่าไม่มา อ้าวขอพาลุด โธ่สู้พี่นิกไม่ได้แล้ว
งัดกระเด็นหมด
แล้วบอกตกไม่เป็นนะ
เราตกไม่เป็น กูเรา
อุ้ยสวย ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ เออลองเชือก โอ้อยู่เลยแน่นอน สงสารทาง นั่นมันก็อยู่ทั่วเลยอ่ะพัด แต่ทำไมมันไม่กินเยอะเยอะเยอะปลอมวะ
เราตามน้ำมา
<laughs>
ตีไปไหน ตีตรงกลาง ระวังตาม ไม่ตายตีไปที่อย่าว่างผมเห็น
ตกกระปุกกุ้งใส่ถุงรอแล้ว ลอยไปเรื่อย อ้าว
โอ้หลุด
เลย มันโดนสองทุ่นเมื่อกี้มันมีทุ่นอีกลูกนึงเห็นป่ะ เห็นป่ะมันมีทุ่นอีกลูก เดี๋ยวอย่าเพิ่งยกคันมันยาวมึงยกตลาเดี๋ยวมึงจะหัก มา
ถอยหลังดิเดินถอยหลังดิ
นะแค่นี้ก็ซ้อนนะ ช้อนไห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 นสวิงมาทำงานแล้ว โทษทีครับ
นี่ครับ นี่ครับ ทางนี้โดนนะครับ
สวยสวย
โอ้ย
เฮ้ยอย่ามาแย่งเอากระติกด้วยนะเว้ย
2 โล
2 โล
2 โลอะ เดินรอบบ่ออะ โอ้ยเถียงเถียงเถียง เถียง สวย โอ้ยมินหมานนะวะ
กระชังเขาดี
<laughs> กระชังหมาน
แล้วก็เขาไม่ค่อยอยู่ๆกับคันนี่นะ เอาปลามาสองรอบแล้วนะ
แป้งรากจมเด้งแล้วเด้งอีกอ่ะ นี่ครับน้องมินเรานะครับตกคนนะครับ โอ้โหดูไซส์ครับคุณผู้ชม ยอดครับผลงานนะเอ็มนะครับจะกลับแล้วนะครับประธานเอ็ม สุดยอดนะครับฝีมือครับยอดฝีมือ โอ้โห ไปดิ โอ้กลับมาก่อนด้วยแน่นอนไหม แอดไปเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ตอนนี้นะครับประมาณบ่าย 2 โมงกว่าแล้ว จะไปแจกรางวัลนะครับกับ นานานะครับที่ได้ปลาตัวเล็กสุดในบ่อนะครับ นี่ครับรางวัลของเรา เป็นกระติกนะครับจากกระติกมือสองญี่ปุ่นนะ จากเพจของผมนะครับ เพจกระติกมือสองญี่ปุ่นนะครับ ก็เอามาแจกลูกทิปด้วยนะครับใบนี้ประมาณ24 ลิตรนะครับสะพายประมาณนี้นะ ใหญ่อยู่นะครับใส่กระพงได้ประมาณ12-13 ตัวนี่สบายๆเลย ถ้าไซส์โลนี่ถึง15เลยนะครับ โอเคไปดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ นี่นะครับ สมศักดิ์ศรีนะครับ สมศักดิ์ศรีนะครับ นพลเรานะครับ
ดูไซส์ไหม
สมกับที่ได้กระติกนะครับเพราะว่าให้ซื้อไม่ยอมซื้อนะครับใช้กระติกโฟมอยู่นะครับ <laughs> ใช้ลังโฟมอยู่ไหนดูปลาน้านะครับ อันนี้ไม่ใช่ของผมไม่ของผมไม่ใหญ่ไม่เล็กนะอันนี้ของผมเล็กนะครับ อุ้ย เขาตกกันตัวเลย กระจิ้วหนึ่ง โอ้ยสภาพ นี่ครับผม นี่รางวัลนะครับนี่ครับ นี่24 ลิตรนะครับ ฝากเพจด้วยดิฝากเพจด้วยกระติกมือสองญี่ปุ่น โอ้โหเป็นไง ยอดเลยไม่เอาปลานะเอากระติก ได้ทั้งวันได้2 ตัวนะครับคุณผู้ชม ชมหน้า ไม่เอาด้วยปลาเอากระติกอย่างเดียวเลยบอก ได้ปลาขึ้นมาตัวบอกว่านี้ไม่เอาแล้วอ่ะ ฮะ ตกเห็ดโคนแล้วเหรอครับ
ติดโคนกันแล้ว
โอ้ข้างหลังเขาเล่นโคนกันแล้วนะครับคุณผู้ชม อุ้ย เฮ้ยมันมีด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งจะเอง
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชม
อยากตกเราเล่นไงมันไม่เห็ดโคนกินเราหย่อนไปก็เห็ดโคนอีกก็แบบ
โอ้โหนี่ครับเห็ดโคนนะครับ ผ่านเลย นี่นะครับให้ดูเห็ดโคนนะครับ ไม่เล็กด้วยนะ
ตัวสวยตัวสวย
<laughs> ถูกใจเลยเนี่ยถูกใจเลย
เออถูกมางี้เถอะยังว่าสงสาร
ได้กระพงไปกี่ตัวเนี่ย3 คนเนี่ย
กว่าตัว
โอ้โห
เท่าที่มาเช็คอะ
ตอนเช้า
อ๋อ
ยังไม่ได้เพิ่มเลย
ยังไม่ได้เพิ่ม
ไม่เพิ่ม
โอ้มันมาได้เห็ดโคนนี่ก็เกิดแล้ว
ตัว
มาคุ้มเห็ดโคนนี่เอง โอ้สุดยอดเลย
ไม่ได้ตั้งใจตกเลยตกเรา
แล้วก็มากินเรื่อย
มันกินไง
เก็บไปเก็บมาบานเฉย
ตีแล้วสะดุดแล้วมาตกข้างหน้า
อ๋อเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มือเปิด มือขาว
อยู่ไหม ไอ้ตอดไอ้ตอด
เสีย
หยิบครีมไหมแม่
โหนี่อะไรครับเนี่ย ทำไมลีโอมันบุกหรือไงตรงนี้
เลีโอบุกสลบไปแล้วคนหนึ่ง
อุ้ยนี่ครับคุณผู้ชม เห็ดโคนขนาดนี้ ไม่น้อยนะครับคุณผู้ชมให้ดูนะครับนี่ครับ tester เรามาตกเห็ดโคนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ดูครับเห็ดโคนซ้ายอย่างนี้นะครับ นี่ครับผลงานนะครับ ลูกทิพย์เรานะครับ ยังไม่รอดนะกี่คนโอ้4 คน ผลงานรวมนะครับนะ นี่นะครับปลาน้องมินเรานะครับไม่ธรรมดานะ ตกเป็นนะครับนี่กระชังหมานครับผมส่งงานกระชังหมานด้วยนะครับ <laughs> สุดยอดเลยนะ
ยอดเลย
ครับนะครับสวัสดีครับ
ครับนะสวัสดีครับขอบคุณมาก
เฮ้ยขอบคุณนะพี่สวัสดีครับ
ครับ
กลับแล้วพี่
กลับแล้วเหรอ
ขอใบเลยกระติก
นะครับผลงานนะออฟเรานะครับ
อ๋อมึงไม่ให้พี่ตัวครึ่งตัวหรอวะนายทุนผมยังขาดทุนอยู่เลยพี่เฮ้ยกำไรแล้ว
โอ้โหครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็ปิดทริปเรียบร้อยนะครับกับวันนี้นะครับผลงานโดยประมาณนี้นะครับ ก็ บ่อนี้นะปลาขึ้นไป ไม่ต่ำกว่า250ตัวนะครับก็มีไซส์โลโลกว่า2โลก็มีนะครับ ก็จะมีคนที่ได้ มากได้น้อยนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับปลาวังก็จะประมาณนี้นะครับ คือ ถ้าเข้าถูกหลุมนะก็จะได้เยอะหน่อย แต่ถ้าเข้าไม่ถูกหลุมนะครับก็จะได้น้อยนะครับแล้วถ้าเราไม่เดินด้วย ก็ยิ่งทำให้เราได้น้อยด้วยนะครับ ก็ผลงานนะครับประมาณนี้เลยที่ผมให้ดูนะครับตามภาพนี้เลยนะครับ ก็มีสมาชิกที่ได้เยอะๆเลยก็ประมาณ 17-18 ตัวนะครับบางคนก็ได้5ตัว10ตัว แต่ที่คนบางคนเลยนะครับบางคนก็จะได้ตัวเดียวนะครับบางคนก็ไม่ได้เลยก็มีนะเราไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ ก็เป็นการตกปลาวังครับก็ประมาณนี้นะครับกับการตกกระพงวัง แล้วก็บ่อนี้นะครับเดี๋ยวผมจะชำปลาใหม่อีก 2,000 ตัว รอบนี้ก็คือว่าจะ ทำเป็นทริปใหญ่เลยกับปลาชุดนี้เราจะไม่เอาออกนะครับเราก็จะปล่อยยาวเลย ไว้ไปเจอกันใหม่อีกทีปีหน้าเลยนะครับ โอเคครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกัน ไปก่อนครับสวัสดีครับ